ช่วงที่ผ่านมานะฮะซาต้าได้ดูวิดีโอของช่องลินอนนะฮะผมเกี่ยวกับเรื่องของ Healer นะฮะแบบ Blunt Discussion about Healing in Final Fantasy นะฮะคือคุยกันกับว่าHealer เนี่ยสถานการณ์ของ Healer มันเป็นยังไงบ้างใน Final 14 ซึ่งในส่วนตรงเนี้ยซาต้าก็มีหลายๆส่วนนะที่ซาต้ารู้สึกว่าเห็นด้วยแล้วก็บางส่วนที่ซาต้าเองก็รู้สึกว่าไม่ได้ตรงขนาดนั้นเช่นกันนะฮะแต่ว่าในฐานะผู้เล่นที่เป็น midcore เนาะเพราะว่าซาต้าก็ไม่ใช่ hardcore player ที่แบบลงเหมือนกับว่า Savage Day 1 หรือว่าลงแบบคอนเทนต์โคตรยาก หรือว่าแบบ World First Proc อะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะซาต้าเป็นผู้เล่น midcore ที่เล่นคอนเทนต์ทั้ง Extreme บ้าง Savage บ้างแต่ว่า Ultimate บ้างเล็กๆ น้อยๆ แบบถมถมไถๆไป แล้วก็เล่นคอนเทนต์ casual บ้างอยู่แล้ว คือไม่ได้หวังจะ pass เอาตัวเลขอะไรแบบนั้นนะฮะ แต่ว่าแค่ชอบความยากแล้วก็ชอบความเป็น challenge ของตัวเกมมากกว่า ก็เลยถือว่าตัวเองเป็นผู้เล่นสาย midcore นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าถ้ามีinput จากผู้เล่นที่มันเป็นจากตรงกลางอย่างเงี้ย น่าจะสามารถมีให้คนรู้สึกเหมือนกับว่าทำให้discussion เกี่ยวกับเรื่อง Healer เนี่ย มันดูbalance ขึ้นกว่านี้หน่อยนึง เพราะว่าส่วนมากเราจะได้ยินคนบ่นกัน ถ้าไม่เป็น hardcore ที่บอกว่าไม่มีอะไรให้ heal เลยน่าเบื่อ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้เล่นสาย casual ที่บอกว่า มันต้อง heal เยอะมาก บริหารไม่ได้ทุกอย่างมัน heal ยากมากเลยอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะในสายตาของคนที่เป็น mid core player อะเรารู้สึกยังไงบ้าง ก็ <coughs> เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยซาต้าก็เป็นผู้เล่นที่เล่น healer มาเป็นเวลานานมากนะซาต้าเริ่มเล่นเกมตั้งแต่ Heavensward มาแล้วก็หลังจาก Heavensward มาเนี่ยซาต้าก็เล่น Scholar มาตลอดเลยตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึง Dawntrail จนถึง patch ตรงนี้เลยปัจจุบันนี้ซึ่งทำให้ซาต้าก็มีปัญหาเดียวกันกับคุณลีนอนนั่นแหละก็คือว่าเล่นเกมมาหลายปีมากทำให้เรามี experience ในการ heal เยอะในการเล่น Final Fantasy เยอะ ซึ่ง <coughs> มันทำให้เรามีความเคยชินกับ job แล้วทำให้เรารู้เกี่ยวกับ Encounter Design ค่อนข้างแม่นทำให้เราสามารถเดาได้ว่า Mechanic นี้จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นอันนู้นอันนู้นจะเป็นอันนั้นทำให้เราสามารถเหมือนกับว่าแก้โจทย์ได้ เพราะว่าเรามี experience เยอะ แล้วเพราะเราชินกับ job เรามาก มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่ต้องคิดอ่ะ มันไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าอะไรนะ ถ้าเกิดกดปุ่มนี้เราก็รู้อยู่แล้วมันแก้ปัญหานี้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่มีความรู้สึกนี้ เพราะว่าเขาไม่เคยเล่น job healer job นั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อที่ซาต้าจะแก้ปัญหานี้เนี่ยตอนช่วงต้น Dawntrail เนี่ยซาต้าเลยตัดสินใจว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเป็น DPS ดูดีกว่า เพราะว่า DPS เนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยกับการเล่นHealer นะฮะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ DPS ในพวก rotation ของ job มันอย่างเงี้ย การบริหาร rotation การตั้ง placement ของตัว job เอง การขยับไปมา ระหว่างทำ damage อย่างเงี้ย หลาย ๆ อย่างที่มันอยู่ในส่วนของ DPS เนี่ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดมากกว่า Healer เพราะว่าปกติ Healer เรามันก็มีแค่ไม่กี่อย่างอะพอเรา heal เสร็จปุ๊บทุกอย่างคนเลือดเต็มปุ๊บ แล้วก็กดสแปมปุ่มปุ่มเดียว แล้วก็ลง dot แล้วก็กดปุ่มปุ่มเดียว แล้วด้วยความที่ GCD ปัจจุบันนี้มันสั้นมาก ๆ มันเลยมี movement tool ให้วิ่งตลอดเวลา มันจะ weave ตอนไหนก็ weave ได้ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เวลาจะ weave ทีนึงเนี่ย คือต้องหาจังหวะที่มันจะ weave เพื่อให้เราสามารถที่จะเล่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในพอซาต้าย้ายไปเล่น DPS แล้วเนี่ย มันก็ทำให้ซาต้าพบเจอว่าตัวเองตาย mechanic บ่อยมากขึ้นกว่าการเล่น Scholar มากเลย เพราะตอนเล่น Scholar เนี่ย คือถ้าไม่ใช่ mechanic ที่เราแบบไม่เคยเจอจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็แบบประมาณสัก 3-4 รอบมันก็ผ่านละ แต่ว่าพอเล่น DPS อย่างเงี้ยมัน Tunnel Vision ไง เพราะเราเหมือนกับว่า เออ เราจะเล่น เราจะทำแบบ เราจะเล่นไอตัว rotation ของเราให้มันเป๊ะนะ แล้วก็ทำ mechanic ไปด้วยนะ แต่ว่า rotation เรานี่คือแบบ มันแบบมันเหมือนกับว่าเราวนอยู่กับ rotation มาก ห่วง rotation มาก จนสุดท้ายแล้ว mechanic มันก็ระเบิดไง เออ อันนี้คือความรู้สึกของซาต้าตอนที่เล่น DPS นะ มาแสดงให้เห็นว่าเออเนี่ยแปลว่าถ้าขนาดคนที่เป็นผู้เล่นอย่างซาต้าที่เล่นมานานแล้วเนี่ยมาเล่น DPS แล้วยังตายกับ mechanic เยอะขนาดนี้เนี่ย ผู้เล่นใหม่ที่มาเล่น Healer เนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันเหมือนกับว่าเวลาเห็นเลือดลดก็รู้สึกเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กใช่ไหมแล้วก็แบบแทนที่เราจะสามารถกดปุ่มอื่นเพื่อทำ damage อย่างเงี้ย มันก็ไม่กล้ากดเงี้ย ก็เลยแบบพยายามจะ heal ให้เลือดมันเต็มแทนอะไรอย่างเงี้ยซาต้าเข้าใจ feeling นี้ได้ เพราะเมื่อก่อนตอนที่ซาต้าแรกๆก็เป็นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเริ่มเข้าใจว่า damage ในเกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสคริปต์มาพอสมควร บางส่วนมันไม่ได้อันตรายหรือว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ชินกับ rhythm ของตัวเกมอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เข้าใจว่า damage มันจะมาตอนไหน มันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าต้องเกร็งตัวเพื่อ heal ตลอดเวลานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าก็เลยเข้าใจได้ว่าในสายตาของผู้เล่นใหม่อ่ะ การที่ผู้เล่นเก่าบอกว่า healing มันง่ายเนี่ย เหมือนก็คุยกันคนละเกม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้แบบ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า ยิ่งเราเป็นผู้เล่นที่มันไม่เคยเล่น healer อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเรารู้สึกกับว่าเราสามารถทำให้ปาร์ตี้มันตายได้เพราะเรา heal ไม่ทันอย่างเงี้ยมันทำให้ผู้เล่นมีความเครียดในการเล่น healer อันนี้สตาร์เข้าใจเลย เข้าใจความรู้สึกเลยพอเราไปเล่น DPS อะเนาะแล้วมันเล่นในซาเวดอย่างเงี้ยเวลาคนตายคนนึงเนี่ยมันสามารถที่จะ wipe ปาร์ตี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ว่าน้ำหนักที่มันลงในผู้เล่น DPS เนี่ยก็ค่อนข้างหนักพอๆกันกับ Healer นั่นเองนะฮะแต่ว่ามันหนักกันคนละแบบ ทีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าสตาร์จะพูดเรื่องนี้ก็จริงถึงแม้มันจะจริงอยู่ว่า ไอเรื่องของ experience ของผู้เล่นเนี่ยมันส่งผลต่อการมองความยากหรือความง่ายของตัว job เนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงและสิ่งที่เป็นความจริงแน่นอนเนี่ยคือเรื่องของ skill ceiling ของ job ที่เป็น healer เนี่ยมันตกลงมาเรื่อยๆในแต่ละ patch แต่ละ patch จริงๆคือมันเป็นปัญหาจริงๆมันคือเรื่องของ engagement ไง user base ถูกไหมเพราะว่าอะไรคือคำว่า skill ceiling มันหมายความว่ายังไงคือเวลาเราเล่น job อย่างเงี้ยเราจะแสดงให้คนเห็นยังไงว่าเรากำลังเล่น job นี้เก่งเราเล่น job นี้เป็นถูกไหมแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน Final Fantasy ตอนนี้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น job ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น Healer ไม่ว่าจะเป็นแท้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ย การที่เราเล่น job ดีขึ้นหมายความว่าเราทำ DPS มากขึ้น ใช่ไหม มันกลายเป็นว่า skill expression ที่เราเหลือบนโลกใบนี้ในโลก Final Fantasy เนี่ยมีแค่อย่างเดียวก็คือว่า ทำยังไงให้ DPS สูงขึ้นยิ่ง DPS สูงแปลว่าคุณเล่นเก่งขึ้นซึ่งอันเนี้ยซาต้าคิดว่าเป็นสิ่งที่ Final 14 ควรจะแก้ให้มากที่สุดเท่าที่จะแก้ได้เพราะว่ามันทำให้เกมมันเขาเรียกว่าเหมือนกับ มันไม่มี feeling เหมือนกับว่ามันไม่มีวิธีอื่นที่จะโชว์ความเก่งนอกจากการทำ DPS อ่ะ นะฮะ ในคำที่คนพูดกันบ่อยๆก็คือว่า Healer ใน Final 14 ที่ดีเนี่ยคือ Healer ที่แทบจะไม่จำเป็นต้องกด heal เลย อันนี้เป็นความเป็นจริงนะเพราะว่า พอ damage ที่เรา heal เยอะสมมติโดน damage มาอย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้ว damage จะเข้ามาเท่านี้ใช่ไหมแล้วเรา heal ซ้ำไปแล้วมัน overheal ไปเยอะๆอย่างเงี้ยถามว่ามันคุ้มค่า mana ไหมก็ไม่คุ้มถ้าเกิดทำ DPS เพิ่มเติมอ่ะมันก็คุ้มกว่าใช่ไหมถึงแม้ว่า developer เนี่ยจะลด DPS ที่เราสามารถทำได้ในฐานะ healer ลงมาจนถึงขั้นที่ว่า มันแทบจะไม่ส่งผลต่อ DPS เช็คมากขนาดนั้นแล้วอ่ะแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผู้เล่นที่เล่น job healer เก่งจริงๆอ่ะมันก็จะต้องมีช่วงที่มันไม่ต้อง heal ค่อนข้างเยอะไงมันเป็นปัญหาตรงนี้ไงเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วช่วงที่มันไม่จำเป็นต้อง heal อ่ะ มีอย่างอื่นทำได้ไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยซาต้าก็เลยต้องพูดกลับไปหา ตัว use case หนึ่งที่เป็น case study หนึ่งที่หลายๆคนได้พูดกันค่อนข้างบ่อยใน Final 14 แล้วก็คือช่วง Scholar ของไอ้ Scholar Design ในช่วง Heavensward กับ Stormblood เนี่ยคือในส่วนของ Heavensward สมัยนั้นเนี่ยทุกคนก็จะพูดกันเรื่องของไอ้ Cleric Stance เนาะว่าไอ้ Cleric Stance เนี่ยเวลาเรา heal เยอะแล้วเราจะสามารถเข้า Cleric Stance เพื่อไปทำ damage ได้แล้วเราจะ heal น้อยลงอะไรประมาณนี้แต่ว่าซาต้าจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเพราะซาต้าคิดว่าส่วนตรงนั้นมันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะมันเหมือนกับไอ้ตรงนั้นมันซาต้ารู้สึกว่ามัน punishing เกินไปแล้วก็มัน healer มันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะในความรู้สึกซาต้านะแล้วมันไม่ใช่กิน DPS อะแต่ว่าซาต้าว่าจุดที่ซาต้าอยากจะพูดถึงจริงๆเกี่ยวกับส่วนของ Scholar ในยุคนั้นน่ะคือเรื่องของ Fairy Swapping Fairy Swapping เนี่ย เป็น mechanic ที่ไม่ได้ส่งผลต่อ DPS ส่วนตัวของ Healer เลย เนี่ย อันนี้คือจุดที่สำคัญมาก มันไม่ได้ส่งผลต่อ DPS ของ Healer และมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อความสามารถในการ heal ของ Healer ขนาดนั้น แล้วมันก็เล่นกับ Job Mechanic ของ Scholar ในยุคนั้นก็คือส่วนของ Fairy นะฮะ User Base ซึ่งมันเป็นยังไง ก็คือสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหมตอนที่ EOS กับ Selene มันแยกกันใช่ไหมผู้เล่นที่เล่นเก่งจริงๆเนี่ยที่เขารู้วิธีการเล่น Scholar จริงๆเนี่ยมันจะมี choice optional อยู่ choice หนึ่งก็คือ เวลาก่อนที่เราจะดึงใช่ไหมเราสามารถที่จะเรียกเซลีนออกมาก่อน แล้วก็ใช้ skill Fey Wind เนี่ยเพื่อทำให้ปาร์ตี้เรามี buff ที่ทำให้เราสามารถตีไวขึ้นหน่อยนึง ซึ่งมันเพิ่ม DPS กระจึ๋งเดียวคือมันเพิ่มนิดเดียวมากๆเลยแต่ว่าแบบความรู้สึกในการที่เหมือนกับว่าเนี่ยเราวางแผนมาดีมากทำให้เราสามารถเล่นกับส่วนอื่นของ kit เราได้ แล้วทำให้ปาร์ตี้เรารู้สึกเหมือนกับทำรู้สึกเหมือนเรามีแบบได้ contribute กับปาร์ตี้มากขึ้นน่ะความรู้สึกเนี้ยซาต้าคิดว่ามันควรจะมีมากกว่านี้ใน Final 14 ในความรู้สึกของซาต้านะ เหมือนกับอะไรอ่ะ อย่าง skill ไออะไรนะ ของ Reaper อย่างเงี้ยที่มันเป็นกลางโล่อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอะไรนะโล่ที่เหมือนกับว่าสามารถช่วย mitigate ให้ปาร์ตี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย Arcane Circle อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างที่มัน contribute ลงในปาร์ตี้โดยที่มันไม่ได้ส่งผลต่อ DPS หรือว่าส่งผลต่อตัวแบบตัวเกมตัว DPS มากขนาดนั้นหลักๆ คือเรื่อง DPS แหละคือมันไม่ได้ส่งผลต่อ DPS ขนาดนั้น แต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเนี่ยเราวางแผนมาดี แล้วอะไรบางอย่างมันเกิดขึ้นบนจอแล้วแม่งรู้สึกเท่มากที่มันทำได้ อย่างเงี้ยคือซาต้ารู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่ซาต้าอยากให้ Final 14 มันทำมากขึ้น ซึ่งซาต้าคิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหา Healer ได้ มากกว่าการพยายามให้บอสมันทำ damage มากขึ้น หรือว่าทำให้ผู้เล่นมันบางลงอะไรอย่างเงี้ย คือถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ ต่อให้เราทำให้บอสมันยากขึ้นเรื่อยๆขนาดไหนอ่ะ มันไม่สามารถที่จะหาคำตอบ มันไม่สามารถที่จะทำให้มันยากขึ้นไปเรื่อยๆได้ตลอดกาลอ่ะ มันจะต้องถึงจุดหนึ่งมันต้องมี breaking point ที่มันเหมือนกับแบบ ไม่รู้จะทำยังไงให้ job ไม่หรือบอสมันยากกว่านี้แล้วให้ encounter design มันแรงกว่านี้ซาต้าคิดว่ามันควรจะทำให้ job เองอ่ะมันมีความ engage มากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างเหมือนกับไอ้ที่ซาต้าคิดว่ามันทำมาดีมากอย่าง white mage อย่างเงี้ย white mage กับลิลลี่อย่างเงี้ยใช่ไหมลิลลี่เนี่ยถ้าเรากดใช้ครบใช่ไหมเราก็จะได้ Afflatus Misery ซึ่งมันเป็นการ interact กันระหว่างส่วนที่มัน heal กับส่วนที่เป็น DPS ใช่ไหมซึ่งในช่วงที่มันต้อง heal ต่อให้เราไม่จำเป็นต้อง heal อ่ะเราก็กด Afflatus Misery กดลิลลี่แล้วก็จะ Afflatus Misery มาแล้วทำ damage ออกมามันก็ตู้มใหญ่ใช่ไหมมันก็เท่ดีหรือว่าไอ้ Sage ที่ถ้าเกิดเรากางโล่ถูกจังหวะเงี้ย แล้วโล่มันแตกเราก็จะสามารถได้ Adder Sting Adder Scald เอาไปทำ damage เพิ่มอย่างเงี้ย แต่ว่าสตาร์อยากเห็นอะไรที่มันไม่ใช่ damage อะ get ใช่ไหมมันจะกลายเป็นว่าแบบมันจะกลายเป็นว่าเราจะมานั่งคำนวณว่าเนี่ยการที่เรากดปุ่มเนี้ยมันส่งผลให้ damage เราคุ้มไหมอย่างแบบอะไรนะ สมัยก่อนมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนไม่ยอมกด Afflatus Misery เพราะว่าการกด Afflatus Solace อ่ะมันเป็น DPS loss อย่างเงี้ย คือมันกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันวนเวียนอยู่กับเรื่องของ DPS อย่างเดียวไง แล้วซาต้าไม่ต้องการอย่างนั้นซาต้าอยากให้มันมีอะไรมากกว่านี้ อย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรนะแบบเวลาที่โล่ของเวลาที่อะไรนะ Scholar ใช้ skill บางอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบถ้าบริหาร cooldown ของ Aether Flow ดีๆเมื่อก่อน Aether Flow มันจะมีเอฟเฟกที่บอกว่าเมื่อเรากด Energy Drain ใช่ไหมมันจะทำให้ cooldown ของ Aether Flow ลดลง 5 วินาทีอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราบริหาร Aether Flow เราดีๆอย่างเงี้ย เราจะสามารถกด Aether Flow ได้หลายรอบ แล้วเราสามารถที่จะมี choice ในการ heal มากขึ้น หรือว่ามี resource ในการทำอย่างอื่นมากขึ้น หรือว่าบริหารหรือเตรียมตัวสำหรับแต่ละ phase มากขึ้นอย่างเงี้ย คือมันมี flexibility ที่มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันทำให้ตัว job มัน เหมือนส่วนของ DPS กับส่วนที่มัน heal มันมี relationship กันอะแล้วมันทำให้มันรู้สึกเหมือนกับว่ามันต้องคิดเยอะมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยนะ คือสตาร์ไม่ต้องการให้ DPS rotation มันยากขึ้น หรือว่าไม่ต้องการให้ของ Healer มันอ่อนลงหรืออะไรพวกนี้สตาร์อยากให้มันทำเหมือนกับที่มันทำในปัจจุบันนี้แหละ แต่ว่าให้มันมี secondary effect อะไรสักอย่างที่มันส่งผลต่อ class mechanic มากขึ้นน่ะ บางทีถ้าสมมุติว่า Scholar อย่างเงี้ยถ้ากางโล่ไปแล้วใช่ไหมแล้วโล่มันแตกใช่ไหมอาจจะแบบทำให้ Aether Flow cooldown ลดลง 5 วินาทีอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันอาจจะทำให้เรามี mana economy ดีขึ้นในอนาคต หรือว่าแบบถ้าสมมุติว่าเรากาง Adloquium อย่างเงี้ย แล้วมัน cri ใช่ไหม เราอาจจะได้ Aether Flow 1 เม็ด แล้วก็เอาไอ้หรือว่าอาจจะเป็นแบบอะไรอ่ะแบบ ทำให้ gauge Aether Flow ไอ gauge ของ Fairy มันขึ้นมาอันนึงเงี้ย แล้วพอ gauge มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ gauge ในเป็น skill ใหม่ที่ทำให้ Fairy มัน heal แรงขึ้นประมาณ 5 วิ 10 วิอย่างเงี้ยทำให้เราเหมือนกับว่าเอา Fairy ไปทำอย่างอื่นได้ในขณะที่เราก็เอาอะไรนะเอา resource ไปทำอย่างอื่น หรือว่าจะแบบอะไรนะไอ้พวกแบบ skill ที่มันเพิ่ม Max HP ของ Scholar อย่างเงี้ยบางทีแบบเฮ้ยไอ้ skill เพิ่ม Max HP เนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าโล่มันแตกหรือว่าโล่มัน cri หรือว่าเราใช้ skill ถูกต้องเงี้ยตามที่เราวางแผนไว้แล้วเรารู้สึกว่าเราบริหาร resource ดีๆอย่างเงี้ย skill นี้มันอาจจะแรงขึ้น หรือว่ามันอาจจะแบบเพิ่มระยะเวลาของ skill นี้เพิ่มอีก 5 วิอย่างเงี้ยทำให้เลือดแท้งมันหนาขึ้น 5 วิอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ส่งผลต่อตัว fight ขนาดนั้นอ่ะแต่ว่าไอคนทำอ่ะมันจะรู้สึกแบบโอ้ ภูมิใจจังเลย ว้าว HP ใหญ่ขนาดนี้เพราะมือฉันเองอะไรประมาณเนี้ย get ใช่ไหมคือมันไม่ใช่เรื่องการ heal หรือว่าการทำ DPS อย่างเดียวอะแต่มันเป็นเหมือนกับผลพลอยได้ที่มันได้มาจากการเล่นของที่มันมีอยู่แล้วให้มันเก่งอะ ซารู้สึกว่าแบบนั้นมันน่าจะดีกว่า แล้วมันไม่ RNG เกินไปอะไรอย่างเงี้ย คือซาต้าว่าถ้ามันมีอะไรแบบนี้มากขึ้นมันน่าจะสนุกกว่านี้นะ คือแบบอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเงี้ยคือ ปัจจุบันนี้เนี่ยซาต้าคิดว่า Scholar มันทำดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเวลาเราเล่น Scholar ตอนนี้ใช่ไหม skill ของ Scholar เนี่ยหลายๆอันน่ะมันจะล็อกตัวเองจาก skill อื่น อย่างเช่น Dissipation พอใช้แล้วจะใช้ skill Fairy ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดใช้ Fairy ใช่ไหมก็จะไม่สามารถใช้ Fey Blessing ได้ถ้าเกิดเรียกไอตัว Seraph ออกมาอย่างเงี้ยจะใช้ Fey Blessing ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดใช้ ไอท่า seraphism อย่างเงี้ยเราก็จะใช้ Adloquium ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใช้ Adloquium ไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ ไออะไรนะใช้ skill ที่มันการันตี cri ของ Scholar เนี่ยมันก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกันอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับว่า Scholar มันกำลังเหมือนมันกำลังเล่นใน stance มันมี stance ที่มันจะกลายเป็น super healer ด้วย seraphism แล้วก็มี stance ที่มันจะกางโล่จำนวนมากได้โดยการเรียก Seraph ออกมา แล้วก็มี stance ที่มันจะสามารถเพิ่ม damage ได้โดยการใช้ dissipation ในการเพิ่มเม็ด Adloquium เอ้ยเพิ่มเม็ด Energy Drain Aether Flow อย่างเงี้ย คือมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วการตัดสินใจตรงนี้ถ้าตัดสินใจผิดเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อ สภาวะของเกมได้ สภาวะของตี้ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกผิดใช่ไหมมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามัน engaging อ่ะมันมีอะไรให้คิด แล้วมันก็มี synergy กันระหว่างการเล่นอ่ะ ซึ่งแบบเมื่อก่อนคนก็ด่าตรงนี้กันมาก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าแบบทำไมใช้อันนี้แล้วใช้ skill อื่นไม่ได้ทำไมอันนั้นมันใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันกลายเป็น healer ที่สามารถที่จะ เลือกที่จะ adapt กับ situation ได้โดยการเลือกว่าจะใช้อุปกรณ์ไหน แล้วก็ปิดอุปกรณ์ไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเปลี่ยน stance อ่ะเหมือนเด้งเด้ง stance ไปเด้งไป stance ไป stance มาอย่างเงี้ยสตาร์รู้สึกว่าถ้ามันมี way นี้มากขึ้นหน่อยนึงเงี้ยในหลายๆ job อะมันอาจจะทำให้ healing มันสนุกขึ้นก็ได้ เพราะมันเหมือนกับว่าแบบเรากำลัง weight เหมือนมีการตัดสินใจมีการ weight decision อะว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะทำ damage เพิ่มอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นปุ่มของอย่าง white mage อย่างเงี้ยมันอาจจะมีอะไรนะ phase ที่มันเป็น water อาจจะเป็นแบบอะไรนะ water stance อย่างเงี้ยแล้วก็ light stance อย่างเงี้ยแบบอาจจะเป็นอะไรนะ element ธาตุแสงแล้วก็ element ธาตุน้ำกับธาตุหินอย่างเงี้ยใช่ไหมพออยู่ใน stance นี้ใช่ไหม ท่าเวทมนต์ก็จะเป็นธาตุแสงแล้วก็ heal OGCD ที่มันเป็น heal จะ heal แรงขึ้นอย่างเงี้ยในขณะที่พอเปิดเป็น phase มันจะมีอะไรนะให้เลือกอีกอันนึงเงี้ยทำให้ OGCD ทำให้ GCD ของเรามันแรงขึ้นแล้ว OGCD ของเราอาจจะทำ damage เพิ่มขึ้น หรือว่าอาจจะทำให้มีโล่เยอะขึ้น หรือว่าอาจจะทำให้ปาร์ตี้วิ่งขึ้นเร็วขึ้น 2 วิอะไรอย่างเงี้ยหรือมันหรืออะไรนะทำให้ regen ของเรามัน extend เวลาไปได้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอาเยอะอ่ะคือบวกแค่ประมาณ 3-4 วิแต่ว่า feel เหมือนว่าถ้าเกิดมันทำถูกอ่ะแล้วมันจะรู้สึกแล้วผู้เล่นมันจะรู้สึกเหมือนมี impact ที่ผู้เล่นเข้าใจคนเดียวอะไรประมาณนี้สตาร์ว่าแบบนั้นมันน่าจะ work กว่านะเออ พูดไปพูดมาก็มันจะออกไปพร่ำยาวมาก เพราะว่า มันหาวิธีพูดมันถ้าพูดเรื่อง healer มันพูดได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะเพราะว่ามันมีวิธีแก้หลายรูปแบบ แต่ว่าบางอย่างที่มันแก้มันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ง่ายอ่ะมันปัญหาหลาย ๆ อย่างบางครั้งมันก็มาจาก encounter design บ้าง บางครั้งมันก็มาจากผู้เล่นมี experience บ้าง มันมีหลายหลายเหตุปัจจัยที่มันทำให้สภาวะของ healer มันเป็นในสิ่งที่มันเป็นในปัจจุบันอย่างเงี้ย แต่ส่วนตัวแล้วซาต้าไม่ได้คิดว่ามัน doom and gloom มากขนาดนั้นนะ ไม่ได้คิดว่า healer มันแย่หรือมันห่วยหรือมันนรกมากจนเราไม่น่าเล่นอะไรแบบนั้นนะซาต้ารู้สึกว่าถ้า 8.0 เนี่ย มันเป็นไปที่โยชิพีพูดจริง ๆ แล้วที่โยชิพีบอกว่าจะให้ job มันมี job identity มากขึ้น หมายความว่าเขาอยากจะทำให้ mechanic ของ healer เนี่ย มันมีเนื้อหาสาระมากขึ้นอย่างเงี้ยซาต้าคิดว่าถ้ามันทำอย่างนั้นได้จริง ๆอะ ปัญหาของ healer อาจจะหมดไปได้ในเวลาไม่นานซาต้าคิดว่ามันมีความหวังตรงนี้อยู่นะซาต้าคิดว่ามันเป็นไปได้อยู่ที่เขาจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้โดยการทำให้ job design มันมี flavor มากขึ้นน่ะ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีเอฟเฟกที่มันอลังการมาก หรือว่ามัน game changing หรือมันทำให้ DPS สูงขึ้นน่ะ แต่ว่าแค่ให้มันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เราเล่น job นี้ดี แล้วเราเล่น job นี้เก่ง แล้วมันทำให้skill ceiling มันสูง แล้วมัน optional โดยที่ว่าถ้าเกิดคุณไม่เก่ง คุณยังไม่เก่งกับ job นี้ คุณไม่ต้องยุ่งกับ mechanic นี้เลย แต่ถ้าเกิดคุณเก่ง job นี้ คุณสามารถที่จะเอาเวลาที่เหลือตรงเนี้ยไปเล่นมินิเกมเพื่อส่งผลให้ job คุณมันเก่งขึ้น หรือว่า แค่อะไรง่าย ๆ อย่างเช่นแบบอะไรอะสมมติว่าแบบถ้าเรา heal เลือด สมมติอาจจะมี trait ที่บอกว่าถ้าเกิดคุณ heal เลือดของผู้เล่น ตอนที่HP ของเขาต่ำกว่า 25%อย่างเงี้ย แล้วมัน heal ขึ้นมาอย่างงี้ใช่ไหมถ้า heal ตอน critical HP อ่ะ มันจะทำให้mana ลดน้อยลงอ่ะ คืออย่างเหตุผลที่ Essential Dignity เป็น skill ที่ทุกคนชอบมากก็เพราะว่ามันเก่งขึ้นตอนที่ HP ของปาร์ตี้มันลดน้อยลงอ่ะ เป็นเหตุผลที่ไอแอสโตชอบเล่นท่า Essential Dignity มาก เพราะว่า Essential Dignity อ่ะมันมี risk กับ reward อ่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่มี risk อะไรให้ healer มันเล่นกับตรงนี้เลยอ่ะ คือมันไม่ค่อยจะมี risk เท่าไหร่อ่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ พยายามปั๊ม heal แล้วก็ risk ที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ก็คือรอให้ปาร์ตี้มัน fuck up อะไรสักอย่างให้มันแบบมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นใน run แล้วแบบหายนะมันเกิดขึ้นแล้วก็แบบ healer ก็จะแบบไปเลย all my skill go แล้วก็ได้ heal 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาจนมันผ่านอ่ะ เออ อะไรประมาณเนี้ย คือสตาร์ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นไง คือมันจะเหมือนกับว่าแบบเราต้องแบบ ถ้าเราอยากจะเล่น healer ให้สนุกเหรอ nerf ตัวเองให้ตัวเอง heal น้อยลงสิถ้าสมมุติว่าเขาสามารถทำให้ job มันสนุกขึ้นได้ในการ heal โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งแบบ ไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องพวกนี้แล้วแบบให้เราได้เล่นกับ job ของเราจริงๆอ่ะให้มันแบบมีอะไรให้ทำใน job มากขึ้น มี mechanic ใน job ให้มันเล่นมากขึ้นอีกสักหน่อยนึงอ่ะ บางทีนะซาต้าอาจจะไม่ต้องบังคับให้ static ของซาต้าเล่น min iLevel กับซาต้าก็ได้ เพราะสภาพตอนนี้คือด้วยความที่ healer มันเล่นแล้วมันแบบมันไม่ค่อยมีอะไรให้ซาต้าทำมากใช่ไหมเวลาซาต้า heal กดปุ่ม 2 ปุ่มมันก็เคลียร์ปัญหาหลายๆอย่างได้ แล้วที่เหลือก็คือแบบพยายามทำ mechanic ให้มันผ่านอย่างเดียวอะ่ะมันแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยในความรู้สึกของซาต้านะแล้วแบบแต่ทีนี้เลยก็เลยแบบอะไรนะซาต้าเวลาลง raid ก็เลยชอบลงแบบ minimum iLevel เพื่อที่มันจะได้อะไรนะมีความแบบความพยายาม active ที่เราต้อง heal มากกว่านี้ heal มากกว่าปกติหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบทุกครั้งที่มันโดน damage เราต้องใช้ปุ่ม heal เยอะๆอะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้มันต้องคิดเยอะๆ หรือว่าใช้ skill heal เยอะหน่อยอะไรประมาณเนี้ยมันสภาพซาต้าตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นไงก็เลยแบบบางทีถ้าเกิดเขาทำให้เราแบบ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวเลขมากอะแล้วใส่ความสนุกลงไปใน core job มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งซาต้าว่าปัญหาของ healer มันจบลงได้ แล้ว Job Identity ที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มันก็จะสามารถแยกขึ้นมาให้ชัดเจนได้มากขึ้นซาต้าว่าแบบเนี้ย เป็นทางที่น่าจะเหมาะสมในอนาคตซาต้าว่า Sage อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นทางที่ดีแล้วนะในความรู้สึกซาต้านะ Sage ก็ถือว่าเป็น job ที่ดีแล้วแต่ว่ามันแทนที่อะไรนะทุกคนคิดว่า Sage เนี่ยจะเป็น job ที่ยากใช่ไหมแต่ว่าไปไปมาๆแล้ว Sage มันแทบจะไม่ต้องคิดหนักเท่า Scholar เลยรู้สึกว่าตอนนี้ job ที่มันคิดเยอะสุดเนี่ยคงจะเป็น Scholar แล้วแหละเพราะว่ามันต้องมานั่งเลือกว่าจะใช้ปุ่มไหนตอนไหนแล้วอะไรนะอันไหนมันคุ้มค่าสุดอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้ว Scholar ก็ต้องเป็น job ที่ต้องนั่งคิดเยอะกว่าแทนที่มันจะสลับกันที่แรกเขาทำว่า Sage ต้องเป็น job ที่มันคิดเยอะกว่า Scholar แต่ไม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 ่ปัจจุบันนี้ Scholar ยังเป็น job ที่ต้องคิดเยอะสุดก็เลยเป็นเหตุผลที่ซาต้ายังเล่น Scholar อยู่ในปัจจุบันนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้จะเล่น Black Mage อยู่ใน progression เนาะแต่ก็นี่แหละก็ขอขอบคุณเวลาทุกคนนะฮะวิดีโอนี้น่าจะยาวพอสมควรซาต้าไม่ตัดอะไรออกนะ เพราะว่าแบบบางส่วนที่มัน rambling ไปหน่อยนึงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าอันนี้คือความคิดความรู้สึกของซาต้านะ เห็นด้วยไม่เห็นด้วย หรือว่ามีความรู้สึกยังไงมี argument แบบไหนก็มาคุยด้วยกันได้นะซาต้าว่า พอเรามาคุยกันเรื่องพวกนี้มันทำให้เราเหมือนกับ ไม่รู้สึก doom and gloom เกินไปอ่ะ แล้วมันก็เขาเรียกว่านะเป็น thought exercise อ่ะ เป็น food for thought อ่ะ ให้เราได้มานั่งคิดนั่งคุยกันนิดนึงว่า ถ้าเราอยากเห็นอะไรจาก job ของเราแล้วเราคิดว่ามันแบบ มันจะไปยังไงในอนาคตอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงมันก็ซาต้าว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าคุยนะ ในความรู้สึกซาต้านะ ในฐานะที่เป็น healer ด้วยกันเองอ่ะ มันก็มาคุยกันเรื่องนี้มันก็สนุกดีแหละ แต่ว่าก่อนที่ใครจะแซวซาต้าว่า เอ้ย ก่อนที่จะบอกให้ healer มันยากขึ้น หรือว่าให้ mechanic มันเยอะขึ้นน่ะ แม่งเล่นให้ผ่าน mechanic ไม่พลาดก่อนสิเดี๋ยวจะมีคนพูดแบบนี้อยู่นะ แต่คือแบบ not my problem ว่ะ คือมันซาต้าว่า มันเกมมันไม่ใช่เกมมันไม่ใช่ว่าเกมมันจะสนุกเพราะว่ามันยากอะ่ะคือ เกมที่มันสนุกแล้วไม่ยากมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะถูกป่ะแล้วมันไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะต้องทำให้ยากอะ่ะซาต้าก็ไม่ได้อยากให้เกมมันยากนะซาต้าว่าเกมมันประมาณนี้มันก็โอเคแล้วแหละไม่ยากเกินไปแล้วก็ไม่ง่ายเกินไปทำให้คนแบบมีคนเข้ามาแล้วมัน accessible ในการเล่นอย่างเงี้ยซาต้าว่าแบบนั้นอ่ะมันคุ้มค่ากว่าเยอะเลยซาต้าไม่ได้อยากให้เกมมันยากจนเวอร์อะไรพวกนี้นะซาต้าอยากให้เกม มันมีความสนุกในตัว job มากกว่านี้ โดยที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพา fight design ในการแบก engagement ของแต่ละ fight นั่นแหละคือความรู้สึกของซาต้านะฮะ เออถ้าพูดยาวไปกว่านี้ก็เดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปนะฮะ แต่พูดถึงอยากจะพูดถึง Warrior อยู่เหมือนกัน เพราะ Warrior เนี่ย เอาจริงนะสภาพตอนนี้ซาต้ารู้สึกเหมือนกับว่า Warrior เนี่ย แม่งเป็น job ที่เหมือนกับ Healer มากกว่า Healer ด้วยซ้ำนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ คือ Warrior เนี่ยมันมีของ heal แค่ไม่กี่ชิ้นใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Warrior ที่เล่นเก่งอะสามารถที่จะ heal ตัวเองแล้วก็ heal ปาร์ตี้ได้โคตรดีเลยโดยการบริหาร cooldown อะ โดยที่แทบจะไม่ต้องยุ่งกับของอะไรมากมายเลย ผู้เล่นที่เก่งจริงเงี้ยรู้ว่าถ้าเกิด cri ตอนทำ damage ใน Blood Wetting อย่างเงี้ยจะทำให้ heal มัน cri ด้วยใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันก็เขาเรียกว่านะเป็น interaction ที่ถ้าเกิดผู้เล่นมันเก่งเงี้ยก็จะสามารถ abuse ได้เพื่อทำให้เรา heal เลือดขึ้นมาเยอะมากหรือ heal ปาร์ตี้หรือ heal เพื่อนอย่างเงี้ยในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่รู้เรื่องเลยก็กด Blood Wetting ไปเรื่อยๆ on off cooldown มันก็ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่เล่นเก่งจริงเงี้ยเขาก็จะไม่ต้องแบบเขาจะสามารถเห็นแบบหลอด HP มัน cri ปึ้ง cri ปึ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เท่ดีนะความรู้สึกของซาต้านะมันแบบ มันเหมือนกับมันมีหลายๆ choice อ่ะมันมีหลายๆ choice ในการเล่น มันจะมีเหมือนกับว่าตอนที่เราทำจำเป็นต้องทำ damage ใช่ไหมเราก็จะเก็บ damage ของเราเอา gauge ไปลงกับ ท่าไม้ตายของเราอย่างเงี้ยไอ้ท่าอะไรนะโอ้ยลืมชื่อท่า Fell Cleave อย่างเงี้ยพอถึงเวลาปุ๊บเราสามารถเอา damage ไปเอา gauge ไปลงกับ Fell Cleave ไถปื๊ดไถปื๊ดไถปื๊ดหรือว่าถ้าเกิดมันจำเป็นต้อง heal ตอนนี้ด้วยแล้วรู้ว่า damage กำลังจะมาอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะ delay Fell Cleave นิดนึงเพื่อเอาไปเข้ากับ Blood Wetting แล้วก็ทำให้มัน heal ตัวเองแรงๆสำหรับสู้ Tank Buster หนักๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทั้งๆที่มันอยู่ใน mechanic เดียวก็คือ Fell Cleave อะแต่ว่ามันทำได้หลายอย่างมาก เพราะมันมีอะไรสักอย่างที่มันขึ้นมาเสริมตัว Fell Cleave อีกทีหนึ่งด้วยวัด Blood Wetting อย่างเงี้ย ซึ่งมันจำเป็นไหมมันไม่จำเป็นอ่ะ จะกด Blood Wetting ตอนไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดเรารอกดถูกเวลาอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ more bang for your buck อ่ะ เออ อะไรประมาณเนี้ยตาตาคิดว่าถ้ามันมีอะไรให้มันคิดเยอะแบบนี้มากส่วนนี้สักหน่อยนึง โดยที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า DPS คุณเพิ่มหรือ DPS คุณลดอ่ะ แล้วมันเป็นเกี่ยวกับ mechanic ของ job เกี่ยวกับ resource ของ job เกี่ยวกับการเล่น job เองโดยตรงเงี้ยสตาร์คิดว่ามันคงจะดีกว่านี้นะฮะ ก็ประมาณนี้แหละฮะ ขอขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับเวลานะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้านะฮะ 3 4 outro.